เรื่องครับมาแล้วครับทุกคนโอ้โห ฟังเสียงนะครับ มาแล้วครับ โอ้ โอ้ สวัสดีครับทุกคนผมฮาร์ดี้หนุ่มใต้แดนปลาดิบ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรีวิวอุโมงค์ล้างรถที่แปลกที่เป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นซึ่งในประเทศญี่ปุ่นถ้าคุณไม่มีเวลาล้างรถถ้าคุณขี้เกียจล้างรถคุณแค่พาไปที่อุโมงค์ล้างรถแค่นี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยครับแต่วันนี้ที่มากกว่านั้นคือผมจะวางกฎเกณฑ์ในการดู ความเรียบร้อยในการล้างของอุโมงค์นี้ว่าใช้ได้หรือไม่ครับผมซึ่งผมจะวางกฎเกณฑ์ไว้อยู่2ข้อนะครับก็คือสะอาดหมดจดแล้วก็ไม่ทิ้งรอยขีดข่วนนะครับ ซึ่งทางร้านที่ผมมักจะไปล้างเขาก็ได้เคลมเอาไว้นะครับว่าอุปกรณ์ของเขาเนี่ยสามารถทำให้สะอาดหมดจดและไม่ทิ้งรอยขีดข่วนส่วนความจริงจะเป็นอย่างไรวันนี้เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันครับผมอย่างไรก็ตามเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันเลย โอเค ในที่สุดเราก็มาถึงกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มจ่ายตังค์กันก่อนนะครับเอาแบบไหนดีวะวันนี้ มีทั้งแบบธรรมดาแบบ coating แบบแชมพูวันนี้ผมขอเลือกแบบแชมพูอย่างเดียวนะครับ ใช้แบบเว็ก กุส
ご希望のトッピングを選んでください。
ไม่
トッピングがあれば選んでください。購入内容でよろしければ、返金額がよろしければ確認ボタンを押してください。お客様の洗車を承りました。お釣りをお取りください。洗車の準備ができるまで、しばらくこのままで。
ไม่มีท็อปปิ้ง ไม่มีท็อปปิ้งอะไรเลยวันนี้โอเค พร้อมกันหรือยังครับทุกคน ปิดกระจกให้เรียบร้อยนะครับรอบข้างถ้ามี antenna ยื่นยาวต้อง ลด antenna ลงต้องปิด antenna เสาอากาศด้วยนะครับเดี๋ยวพอป้ายนี้ยกขึ้นเราก็สามารถขับรถเข้าไปข้างในได้เลยนะครับปิดกระจกด้วยนะครับต้องปิดกระจกข้างด้วยกระจกข้างต้องปิดด้วยนะครับติดตั้งเอาไว้เลยผมติดตั้งเอาไว้ โอเค พร้อมแล้วทุกคนเราไปกันเลยโกโกมาเร มาต่อ มาต่อ โกโก้ แค่นี้แหละครับ
ドアに下がってって書いてる。
ดับเครื่องครับมาแล้วครับทุกคนโอ้โห ฟังเสียงนะครับ มาแล้วครับ อู้ โอ้ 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 เอาเลยแหละ น่ากลัวอย่างแรง <laughs> เหมือนกับเข้าไปอีกมิติหนึ่งเลย ให้ตายเถอะอะไรวะเนี่ยโอ้ เอารถจะพังไหมวะ โอ้ มันจะพังไหม สีจะถลอกไหมวะเนี่ย อะไรวะ เล่นกันแรงแบบนี้เลยเหรอวะ ฟังเสียงครับทุกคนฟังเสียง เสียงดังได้แรงมากๆ กระบะข้างหลุดหมดแล้วมั้ง อย่างกับเอเลี่ยนเขมือบโลกเลย ไอ้ ความรู้สึก เหมือนกับหนังไซไฟเลย <laughs> เหมือนกับจะหลุดโลกไปเลย ไอ้ <laughs> ทีนี้เป่าลมนะครับเป่าลม เป่าลมแล้วครับเป่าลม อ๋อ โอ้ไงครับทุกคนชอบไหมครับ เหมือนกับอยู่ในโรงหนังเลยไซไฟเสียงกระหึ่ม โอเคเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็ดกันไปเช็ดรถโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาตรวจดูความเรียบร้อยนะครับ ดูว่ามีรอยขีดข่วนไหม ดูก่อนครับ เช็คดูความสะอาดครับผม ความสะอาดใช้ได้นะครับแต่เราจะต้องมาเช็ดตามล้อ ตามซอกเล็กๆที่มันเข้าไปไม่ถึง โอ้ แต่ไม่ผ่านเรื่องรอยขีดข่วนนะครับรอยขีดข่วน อาจจะมีทั้งของเก่าและของใหม่ รอยขีดข่วนเต็มไปเลย รอยขีดข่วนไม่ต้องพูดถึงเลยเต็มเลย รอยขีดข่วน แต่ส่วนมากมักจะมาล้างที่นี่เลยครับ รอยขีดข่วนถ้าเป็นก็เป็นจากที่นี่เลยครับ อย่างอื่นไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ อันนี้ครับ หยด100 เยนแล้วก็ใช้เวลา5 นาทีเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับดูดฝุ่น ดูดสะอาดหมดจดเลยครับ โชคดีวันนี้ที่ไม่เอารถคันใหม่มานะครับไม่ใช่ไม่โชคดีเพราะว่า พอจะรู้แล้วว่า มันจะทิ้งรอยขีดข่วน ก็เลยเอารถคันเก่ามา ถ้าเอามาคันใหม่ๆเนี่ยมันน่าเสียดายครับผม อุตส่าห์ซื้อมาใหม่ๆ ทิ้งรอยขีดข่วนโดยไม่ได้ตั้งใจแบบนี้ เสียดายครับ สรุปนะครับคะแนน เรื่องความสะอาด เต็มร้อยได้ผมให้80นะครับส่วนคะแนนเรื่อง รอยขีดข่วนคะแนนเต็มร้อย ผมให้10คะแนนครับผม โอเคนะครับทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้ตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรดีถ้าหากว่าจะต้อง มาล้างรถ โดยใช้อุโมงค์ล้างรถนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ